ทุกคนเราจะจริงจังนะคะหนึ่งสองสาม
กี้ HappyBirthday
ไม่รู้ เอ๊ะแต่มันงงจริง
ไม่งงอันนี้ไม่งงฉันว่าใครๆก็ไม่งง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แพรสตอรี่นะคะ ตอนนี้เรามารอห้างเปิดกันนะคะทุกคนก็คือมาไวเวอร์ เดี๋ยววันนี้นะคะแพรเนี่ยมีนัดกับหนุ่มที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะแล้วก็จะไปสมทบกับกี้ที่สยาม ตอนนี้นะคะระหว่างรอขนมกับกี้นะแพรเนี่ยก็จะ ไปเลเซอร์ขนจักรแลก่อน ว่าไป ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกกันแล้วนะคะสารภาพเลยเอาจริงๆอะจำฉันไม่ได้เว้ยแบบจำได้ลางๆว่าฉันฉีดหรือเปล่านะ ลองมาดูปรากฏว่าถูกด้วยไม่หลง ไปเลเซอร์กัน โห กระโปรงยาวถึงพื้นแล้วแม่ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
เรามาถ่ายคลิปกัน
ไอที่ทำอยู่ตอนเนี้ย <laughs> มาทำอะไร
<laughs> เรามาเลือกเสื้อผ้า เรามาเลือก <laughs> คัดก่อน
<laughs> เอาตึก
โอเควันนี้นะคะทุกคนเรามาเลือกของขวัญให้กี้นะคะ ตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกี้ที่สยาม
อันนี้กี้จะชอบไหม อันนี้กี้จะชอบหรือเปล่า
ออกกี้ชอบ
ทำไมหนุ่มชอบอะไรที่มันแบบเล็กๆอ่ะ คือคราวที่แล้วซื้อมาให้ฉันอะเล็กจนแบบฉันใส่อะไรไม่ได้แล้วอะแกเอ้ย
เป็นพี่แพ้คิดมาก
ฉันคิดถูก
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีชมพู
ทำไมถึงต้องเลือกจากสีชมพูอะคะ
เพราะว่ามันสวยยังไงล่ะคนดูมันเป็นวงกลม
อ้าวเป็นวงกลมเป็นสด
และ เพลงอะไรอ่ะ
ไม่เคยเรียนสันทนาการหรอแม่ แต่ฉันชอบกระเป๋าอะผิดปะ
ผมชอบที่คาดผม อันนี้ซื้อไปใส่เองนะนั่นนะ
อ้าวสรุปได้ของตัวเอง
ของตัวเองนี่ไง
เฮ้ยเนี่ยมันน่ารักอะ
คืออย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวสกปรกไม่ได้เอาสีดำ
กี้ก็ไม่ได้สกปรกเหมือนกี้ กี้ก็ไม่ได้สกปรกเหมือนกี้ <laughs> กี้ก็ไม่ได้สกปรกโอ้ย
โอ้ ฉีกยาวมาก นี่ไง กี้แบบ เผื่อเราซื้อของให้วันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ เราซื้อของให้วันนี้กี้จะต้องซื้อเยอะฉะนั้นเราจะวันนี้
แต่กี้เขียนในเพจนะเว้ยว่า กี้ชอบสีชมพู
มีไหมล่ะ มันไม่มีอ่ะ
<laughs> นี่ไง นี่ไงแพรชมพู โอ้ยพอไป
กี้ก็จะแบบ ลันลาเดือน
สรุปเอาอันนี้
เอาอันนี้
เออแต่เหมาะกับกี้ดี
ใช่ไหม
ไปเรื่องของฉันบ้าง ฉันเอาเสื้อ
กี้มาแล้ว
ฉันจะเอาเสื้อ
แล้วซึ่งตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วไม่อันนี้ของตัวเอง อันนี้ให้กี้เป็นกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็พี่แพรพี่แพรได้เสื้อให้กี้กี้ชอบสีชมพูก็เลยให้เสื้อ
ไปจะไปซื้อ
ไป
อยู่กับหนมแล้วทำไมชอบโบบาไม่เข้าใจเลย
คิดมาก
อ่ะจริงป่ะตอนเนี้ยอยู่กับต้ามีสาระสุดเลยอยู่กับอยู่กับกี้นี่โอเคพอไปได้แต่อยู่กับมึงนี่โคตรโจ๊เลยเอาสิ
จริงเหรอ ถ่ายคลิปตลก
<laughs>
แล้วว่าถ่ายคลิปซีเรียสด้วยกันไม่ได้อะแต่แบบวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ อะไรอะ
ไม่มี
คิดไม่ออก
ไม่มี
พยายามจะจริงจังทุกคนเราจะจริงจังนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะวันนี้ พูดทำไมแต่กำลังจะไปไหนพี่
<laughs> ไปสยามไม่ใช่หรอ
พ่อหนูพาไปมันก็ต้องบอกพ่อก่อนดิ
<laughs> แล้วเราตกลงเราไม่ได้ไปสยามหรอกตกลงมึงก็ไปสยามไง
เออใช่ใช่ทุกคนเราจะไปสยามกันนะคะ
เมื่อกี้มึงเพิ่งบอกว่ามึงจะจริงจังนะ
<coughs> โอเคทุกคนคะ เราจะไปสยามกันโอ้ยตื่นเต้นจังเลยหนูจะได้ไปเที่ยวแล้วพี่แพร
นี่ไงก็เที่ยวอยู่เนี่ย
ตอนนี้ไม่นับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ครบคนใช่ เรายังไม่ครบคนเราต้องรอให้ครบคนก่อน
ยังไงอะต้องมีสามคนไม่งั้นไม่ถือว่าไปเที่ยวเหรอ
ไม่ใช่ทริปนี้เราแบบทริปนี้มีสามคนไงเออ
อ๋อ แล้วตอนนี้ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เอาคน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถแล้วก็ไปสยามนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ที่ไม่ใช่เที่ยวอ่ะ
เรา กำลัง เดิน
<laughs> ถ้าไปเที่ยวไม่ต้องเดินเหรอ ขอไป
ทุกคนเราจะจริงจังนะคะหนึ่งสองสาม ก็เรากำลังเดินกันอยู่เราเออ เราเพิ่งซื้อของเสร็จใช่
อยู่ดีก็เปลี่ยนเรื่องอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
อยู่อยู่ดีเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
อุ้ยเพิ่งเห็นว่าแถวนี้มีแผนกน้ำหอมด้วย
ใช่
ฉันอยากได้น้ำหอมบอสมานานมากเลยสักที
หยุด ไว้วันหน้า วันหน้านะ
อยู่สยามแล้ว
ถึงแล้วเย้
ตอนนี้เรากำลังจะไปหากิกกี้กันนะคะกิกกี้
ใช่แล้วทุกคน
กิกกี้ส่งรูปมา แล้วเราก็จะเดินไปหา
ต้องไปหากี้ ไม่ได้ผู้ชาย ไม่ได้ ตัดออกนะที่ตัดออกเดี๋ยวแม่เห็น เดี๋ยวแม่เห็นว่าผู้ชายไม่ได้
<laughs> เออเดี๋ยวจะเอาช็อตนี้นะลง
ไม่ได้แต่
ได้
แม่ไม่น่าเห็น
ไม่ได้ที่แปลว่าได้ <laughs> อืมไปทางเชื่อมทางนู้น เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่แพรข้างหน้ามีทำสุขอยากถ่ายรูปตรงนั้น
ไม่อะ
เห็นด้วยกับน้องสักนิดนึงสิ
เดี๋ยวเขาไปถ่าย
ทักทองด้วย
ขอโทษขอโทษ เราใกล้ถึงเราใกล้ถึงจุดที่กี้อยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมที่นี่เงียบจัง พี่แพรเราเคยมาที่นี่
ไม่ดีอ่ะ อ้าว เราเคยมาสิเราเคยมาเต้นที่นี่ไง
พี่แพร
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
เราไม่หลง เห็นยังเนี่ย
เราเห็นที่ทุกคนคะเราเห็นที่เรา เราจะเข้าไป
เห็นไหมบอกแล้วว่าฉันไม่หลงที่ฉันหลงของแกนั่นแหละ
ว่า คิดมากพี่แพร
กี้ HappyBirthday
ไม่รู้ เอ๊
โคตรหน้าตาดีใจมากเลยค่ะ
ของขวัญ คืออะไรอ่ะ
ของขวัญไง
ของขวัญ
ของขวัญเฮ้ย
เออ
คือมีของขวัญให้ด้วยเหรอ
มีเปิด
อะไรนะกระเป๋าเป็นของขนมที่เหลือเป็นของฉันเอาเอาเครดิตปะก็เครดิตก็ก็
ได้
ก็ก็เครดิต
อ่า
ฉันเหรอ
อิกกี้เดย์วิน่ารักอ่ะ
มันไม่สน
แป๊บนึงยังไม่ออก
มีข้างหน้าด้วยมีข้างหน้าด้วย ฉันน่ารักก็อย่างนี้แหละ ทำไมเอาแต่หัวเราะ
อืมอืมเคเค
มีอะไรอีก
ก็เห็นบอกว่าน้องอยากได้เผื่อเอาไปใช้เองหรือว่าน้องอยากได้ด้วยให้น้องด้วย จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยน้องได้ด้วยกูได้สองต่อ
น่ารัก สติกเกอร์อีกแล้ว
น้องแพรคนเก่ง
อันนี้อะไรอ่ะสติกเกอร์พี่แม่ทำไมสติกเกอร์เยอะจัง
สติกเกอร์ค่ะ โอ้ยมีเป็นลังที่บ้าน
มีเทปด้วย
เออ
ก็ก็เห็นบอกอยากได้เทปอยากได้สติกเกอร์กูไม่หน่อยมาสองอันนี่แหละ
เออ สอยมาหมดเลย
ยังไง
เชื่อ
เฮ้ยเสื้อคอ
กี้บอกว่ากี้ชอบสีชมพูเห็นไหมฉันบอกแล้ว
เฮ้ยมันชอบจริง ตาพวกเรามันถึง
พี่แม่เป็นแฟนหนูเนาะทำไมพี่แม่รู้ด้วยกัน
ชิบหายแล้วแล้วเนี่ย
ของอย่างนี้มันสืบมาได้
โอ้ my god
เออจังหวะอย่างนี้อ่ะเปลี่ยนชุดเลยไหมใส่เสื้อครอปกับกระโปรง
อืม ไม่ได้
ทุเรศมากไม่ไหวเลย
ก็น่าเกลียด
สุดท้าย ของหนุ่มเหรอ
ค่ะใช่ขับเผาพาของน้องขนม
ห้าร้อยบาท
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 ห้าร้อยบาทจริงเหรอ
ไม่จริง
ห้าร้อย มันทำหน้าเชื่อเลย
พี่น่ารักอ่ะ
ห้าร้อยบาท
บอกแล้วว่ามันเชื่อจริง
<laughs>
น่าสี่สิบห้า
น่ารักที่สุดก็คือพวกฉันสองคน
เอาเข้าตัวเองเฉย
ไปใช่ปะเคยไปเซนปิ่นใช่ปะ
เคยไปวันนั้นซ้อมเต้นเสร็จแล้วก็ไปเซ็นปิ่นต่อไปหาเพื่อนแล้วก็ขนมไปด้วย
เออ และไอ้นี่เว้ย <laughs> ฉันฉันน่ะบอกหนงว่าเฮ้ยเจอกันเซนปิ่นนะใช่ปะเออแล้วทีเนี้ย
อืม
<laughs> พอมันถึงอ่ะมันก็ถ่ายมาให้ฉันดูเว้ยแล้วมันไม่ตอนแรกมันพิมพ์มาว่า ซี พี เอส กูแบบ ซี พี แล้วก็มี S ตัวเล็กเนี่ย ซี พี โอ เหรอวะ แบบขายไก่ปะวะ
ซี พี เอส คืออะไร
มันเป็นร้านขายเสื้อผ้า
เออ
แล้วกูก็นึกว่าร้านขายไก่เว้ยทีเนี้ยแต่มันถามมาให้ดูนี่ร้านไหนวะไม่รู้จักอ่ะทีเนี้ยบอกหนมมึงอยู่เซนปิ่นปะเนี่ย
อืม
เออหนุ่มก็บอกว่าเฮ้ยหนุ่มมาถูกที่มั้งอ่ะที่นี่ใช่เซนปิ่นหรือเปล่าแล้วแบบหนุ่มบอกว่าอะไรนะป้ายข้างหน้ามันเขียนว่าอะไรนะ
ไปข้างหน้าไปเขียนเส้นทาง
ป้ายข้างหน้ามันเขียนว่าเซนทรัลก็เลยก็เลยไม่รู้ว่ามันคือเซนปิ่นหรือเปล่า
เซนปิ่นก็คือเซ็นทรัลปิ่นเกล้าลูกสาขาปิ่นเกล้าเนอะ เนอะลูก
ไอ้เหี้ยแบบยาจริงมันยาเนี่ย
กูไม่โอเคอะมึงแบบ
ก็แบบเราเรียกเซนทรัลกับเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรียกเซนทรัลก็คือเซ็นทรัลเวิลด์เรียกเซนปิ่นก็คือเซนปิ่นเลย
เออเซนปิ่น
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ชื่อเต็มเวลาอันนั้นคนแถวนั้นเรียกเนาะ
เหมือน เหมือนเซ็นลาดอะก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าว
มันก็เขียนเซนทรัลเหมือนกันนะดิ
ไม่โอเคอะ
แต่มันงงจริง
ไม่งงอันนี้ไม่งงฉันว่าใครๆก็ไม่งง
เป็นแค่นมคนเดียวสรุป
ขึ้นด้วยเซนมันต้องเป็นเซ็นทรัลลูกที่เป็นห้างที่ขึ้นด้วยเซนแปลว่ามันคือเซ็นทรัลโอเคไหมโอเคปะครั้งต่อไปถ้าเป็นเซนขึ้นหน้าแล้วเป็นห้างคือเซ็นทรัล
ใช่ เซ็นลาดคือเซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่ามันอยู่ตรงลาดพร้าว
ยกเว้นเซนจูรี่
เซนจูรี่คือเซนจูรี่จริงๆ
ขำไม่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ตัวเท่ากัน
เอาอันนี้เซตหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เซตหนึ่ง
อ่ะนวมนวมนวย ปกติหนุ่มกินผักไหมคะ
กินผักกาดขาว ต้องต้มด้วย ไม่ต้มไม่กิน
ความน่าภูมิใจมากเลยอะ และถ้าเกิดไม่ใช่ผักกาดขาวอะ
อุ้ยต้นหอมไง มันหวานกว่า มันมัน
มัน
กะหล่ำมันไม่อร่อย <laughs> ถ้าให้กิน ก็กินได้แหละ แต่เลือกได้ก็ไม่กินดีกว่า
ก็สรุปมึงไม่กินนั่นแหละ
ก็ไม่กิน
อ้าวเลือกได้เลือกได้ก็ไม่กินดีกว่าบอกว่ากินก็กินได้แสดงว่าวันนี้หนุ่มจะกินผักโชว์ใช่ปะ
หนมไม่กิน
<laughs> อ้าว ก็กินก็กินได้ไง
กินได้เส้นหนึ่งเมื่อกี้ให้ดู เอาละ
โอ้โห
อื้อหื
อันกระปิดหนึ่ง
อ อร่อยมาก
ไม่ได้เคี้ยวเลยมั้งน่าจะกลืนไปเลยอ่ะ
อืมอร่อยมากเลยทุกคน
<laughs> ดูนะ ให้ทายว่าใครคือ imposter ค่ะทุกคน นาไม่ได้จอยกับพวกกูเลย
หนุ่มพยายามถักเปียอยู่ทุกคนรู้ว่าแต่มันถักไม่ได้
อ๋อไม่ได้ถักนานแล้วใช่ไหมคะ
ถักนานแล้วแหละเอาจริงๆแก่อยู่แล้วเลยเห็นไหม
อ๋อไม่ได้ถักนานแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อายุ
สิบห้าก็มาเป็นสาวลำวง
สิบหกแล้วสิบหกแล้วต้องทำอะไร
ทำอะไรอะ
ฮะ
สิบหกเป็นสาวกระโปรงเหียน อันใหญ่
แบบนั้นก็อยากได้อยู่แต่แบบไม่รู้จะใส่
เอ้ยอันนี้น่ารักอะ
อะไรตุ๊กตาเหรอ
ไม่ใช่ที่มัดผม
อ๋อที่มันผม เอาดิ
นี่มันน่ารักมากเลยอะ
เฮ้ยนี่อันนี้นึกถึงพี่เอลเลยอะ
เออ
กระต่ายพี่เอล
น่ารักอะ
อย่านะ อย่าเข้านะแพง
หนมเสื้อผ้าเป็นสไตล์คุณหนูแบบ only อ่ะคุณหนูแบบคุณหนูอ่ะ
จะไปซื้อตามในซอยก็ได้นะถูกกว่าเสื้อผ้ามันสวยนะสไตล์แบบเนี้ย
อ่ะ เออเสื้อผ้าในซอยถูกกว่าไอเสื้อผ้าตรงไอระหว่างอะไรที่ฉันหลงอะไอนั้นอะฉันเคยบอกว่าตอนแรกฉันจะมาอันนี้แต่ว่าฉันผิดซอยอะไปซอยนึงอะ
อ๋อซอยสยาม
เออไปซอยสยามอะนะของสวยเยอะ
อยู่ตรงนู้นเลยลูก
หนักคุณหนูอีกแล้ว
เราชอบแบบคุณหนูอะ สวยนะสไตล์เนี้ย
ตอนนี้เราอยู่โซนลีโดมาแล้ว
นี่ไงไปร้านเกาหลีของหนมไงที่นี่ร้านเกาหลีเยอะนะ
โอ้ยคิดว่ามีเงินซื้อไหมเราอยู่ลีโดมาแล้วทุกคน
นี่เราอยู่ก่อน
เงินยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
ซอย
เนี่ย
นี่ซอยนี้มีร้านเกาหลีหนม
เนี่ย
นี่ไง กี้หนมบอกว่าไงนะ
พี่คะหนูไม่แวะหรอกค่ะหนูไม่มีตังค์
ใช่แล้วก็พุ่งเข้ามาเลย เกี้ยวด้วยเหรอ เกี้ยวด้วยเหรอมัน
เดี๋ยวอุ้ยทำไมความสวยจังไม่เห็น สวยมากคุณค่าแก่การซื้อ อยากซื้อแล้วมั้ง ซื้อเลยซื้อเลย
ไม่ได้ไม่มีตังค์หนูไม่มีตังค์
มีอยู่ในบัญชีไม่มีเงินสด
โอนได้
ใช่ เรามีในบัญชีไง
อยากได้บัมบัตเตอร์ ซื้อ มีในบัญชี
ซื้อดีไหมซื้อดีไหม
ดีแท้เอาเลย ไม่ห้ามซื้อซื้อเท่านั้น
เหลืออันสุดท้ายแล้ว
ถ้าเรามาที่นี่ ซื้อ
แต่ตอนแรกหนุ่มบอกไม่เข้าไม่ใช่เหรอ
ก็ใครเป็นคนบอกให้เข้าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่นะหนุ่มวิ่งมาเลยนะได้ซื้อไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ ตอนแรกก็ไม่ได้จะซื้อหรอก
หนุ่ม
ไหนตอนแรกบอกไม่มีตังค์ไงตังค์งอกมาจากไหนอ่ะ
หนุ่มไม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอหนุ่มบอกว่าวันนี้ใช้ได้อีกสามร้อย
เออหน่า
เออ อาม่ามันไม่ใช่สามร้อยไม่ใช่เหรอลูก
หนุ่มตอนนี้เจ็ดร้อยแล้วนะ
ตังค์งอกมาจากไหน
เออ นิดนึง
<coughs>
นิดนึงแหละ
เดี๋ยวพาไปอีกร้าน
ไม่ได้ว่ะแม่
ประเด็นคือจีซองหล่อมาก ที่มาของคำว่าผัวเด็ก
ถ้าเกิดหนุ่มเอาแล้วฉันต้องเอาแล้วปะ
เอาเลย
ไป
เก็บไปอย่าให้เสีย
ทุกคนสรุปได้บัมอายุอีกอันนึงเสียตังค์ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมก็ได้มาเหมือนกันนะ
ไม่น่าลากหนุ่มไปเลยเพราะกูเองนี่แหละที่เสีย
บัมบางทันค่ะทุกคนเย
และเราก็กลับ้มาที่ร้านแดดดี้อีกแล้วค่ะคุณพี่
ของน่ารักเยอะมาก ร้านน่ารักด้วย
ปั๊ม
เออ เป็นไง
แต่ถ้าเกิดให้ฉันมาคนเดียวคือฉันนั่งดูซอยอยู่นะ <laughs> มาไม่ถูก
ดูคลิปแกดูคลิปมาแล้ว
หันไปดูดิหันไปดูดิ
แป๊บนึง
โอ้ย
โห
โอ้ยโอ้ย
นี่มัน
ป้าก็แก่แล้ว
โหเดินโคตรลำบากเลย กระดูกกระเดี่ยวยิ่งไม่ค่อยดีอยู่
เฮ้ยมึงยังเด็กอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ
ไหน ไม่เห็นไอ้นมไม่เห็นนมนมเตี้ยเกิน
บ๊ายบาย
ไปแบบ
เรื่อง
ลืม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย